ว่าด yeah. ic <Water. S 1> ้กยเกย์เซลล่ามัดยาเพื่อนมีขนมมีหอยมีเด็กๆเขาทำเองเข้ามาขายข้างทางเอ้วตัวกับอีกเฟลคราสเซออันเดอร์คราสเซ่โรงเรียนที่ที่โยฮันเนสไปเรียนแหละว่าดัวกับซูบุกกับเพ่งเพ่งอยู่ฟ้อ โอ้ชอบป้าหนัวสปาลาเพงไงโอชอปป้าหนัวโอเก็จะเอาเอาเงินไปเก็บแล้วก็ซื้ออะไรที่เขาต้องการโอฟริงเกอรเเดี๋ยวจะช่วยอุดหนุนนะเออวูไม่อยากคอสต์อ่ะเฉลี่ยไม่เ Hvis du tar ti sånne, så koster det ti. Ti sånne, ja, Og litt kjeks. Kjeks må vi ha fast. En sånn hund koster ti kroner. ja. Sånn. Og jeg skal ha en Sånn. Og liksom. sånn. Ja. Det blir det blir det blir 15ครับ15ใช่ใช mm ่ใ hmm. ช yeah. yeah. mm ่ใ hmm. ช yeah. ่ใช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 ่ เอ็กค่ะจัจเดจจีก็ว่าฉันจจูบคนจัวอาโอเคนจัวนอ่ะโอซื้อของเด็กนี่มาขนมอันนึงหอยอันนึงแล้วก็นี่ยี่สิบ่บคนราเวลลี่เช็คตัวกับสิงคโป Ok. Ha det. ha det. bye bye.